สวัสดีครับ วันนี้นะครับ มาเลาะดูข้าวนะครับ ตอนนี้กลายเป็นทุ่งรวงทองไปแล้วนะครับช่วงนี้ ทุกที่ทุกพื้นที่นะครับ ก็เริ่มเกี่ยวกันแล้วนะครับ จากเห็นหญ้านะครับ ปีนี้ ดูดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเราไปตัดเราตัดใบมานะครับ ตอนนั้นก็ไม่ได้เลยแหละตรงนี้นะ ก็ถือว่าดีขึ้นนิดนึง นะครับ เทียบกับตอนที่มีหญ้าเยอะ ก็ไม่ได้นะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยโอ้โหเนี่ยครับ ดิน ถ้าดินเค็มนะครับเนี่ย ดินเค็มก็จะไม่ได้เลยนะครับ อืมก็เรียกว่าอะไรขี้เกียจ ถ้าภาษาบ้านเรา แต่ก็คือดินเค็มนั่นแหละครับตรงนี้มันไม่ขึ้นเลย นะ เราก็ต้องมาดู อีกสักพักก็คงได้เกี่ยวนะครับ อืม คันนานี่รกมากขนาดตัดแล้วนะนี่ ขนาดตัดไปรอบแล้วครับเนี่ย ก็ยังรกอยู่ อืม อือดูคันนาครับดูหนูมันทำ ขุดชัดเละเลยนะ นี่ฝีมือหนูนะเนี่ยไม่ใช่คน อืม เห็นไหมครับช่วงว่างๆนี่ก็คือตรงที่เป็นเกลือ ดินเค็มนะครับ อ่า ตรงนี้โอ้โหยังเขียวอยู่นะครับแสดงว่ายังไม่ได้ที่ สักพักนะครับ อืม อีกสักสองวัน นะสักสองวัน น่าจะได้เกี่ยว น้ำยังเต็มอยู่เลยนะครับเนี่ยมาทีหลังนะครับน้ำมาเพิ่งมาเพิ่งมีนะครับเนี่ย อืม แปลกนะครับข้าวเจ้า ทางนี้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวยังเขียวเยอะเลย แต่ข้าวเจ้านี่ ไม่กี่วันก็ได้เกี่ยวแล้วนะครับ ทั้งทั้งที่เป็นข้าว ข้าวใหญ่เหมือนกันนะครับ อ่ะไม่เป็นไรนะครับ อ่าแล้วก็ขนาดระบายน้ำนะครับเนี่ย ระบายแล้วก็ยังไม่ไปไหนครับไม่ค่อยขยับเท่าไหร่ อ่า อ่านี่ข้าวใหญ่นะครับนี่ข้าวข้าวเหนียวด้านนี้ เนี่ยตัดหญ้านี่ได้ผลนะครับ บอกทุกคนเลยนะครับ จากที่เรา ไม่ตัดไม่ได้เลย ตอนนี้ตัดหญ้ามาก็ได้ผลนะครับ ถือว่าข้าวดีขึ้น แต่หญ้าขี้กากนี่ ยังตามมาอยู่ นะ ไม่ไม่สำเร็จนะครับหญ้าขี้กากเอาไม่อยู่ อืม นี่ข้าวเจ้านะครับ เจ้ามะลิ อ๋อตรงนี้ไม่ได้ตัดนะครับแช่น้ำเลย อืมนี่แหละข้อเสียของการไม่ได้ตัด ข้าวก็แช่น้ำล้มนะครับ การตัดก็ทำให้มันสั้นขึ้น นะ มันสั้นมันก็ไม่ ไม่ล้ม เวลามันมีรวง นะ นอกจาก เรื่องหญ้าประเด็นหลักแล้วนะครับ อืม นะครับดินเค็มทางด้านโน้นนี่ครับ ว่างๆไม่มีข้าวเลยนะครับตรงนั้น ตรงไหนดินเค็มนะตรงนี้ อุดร ส่วนใหญ่แล้วดินจะเป็นดินเค็มนะครับ ในของพื้นที่จังหวัดอุดรนะครับ นาเกลืออย่างเช่นบ้านดุงนะครับอำเภอบ้านดุงเนี่ยโอ้ ทำนาเกลือเลยครับไม่ใช่นาข้าวนะ เพราะว่าดินเค็มมาก นะของเรายังพอปลูกข้าวได้ แต่ก็มีช่วงโอ้โหดินเค็มบ้างครับก็มีอยู่ นะอย่างเช่นอย่างตรงนี้นะครับนี่แปลงนี้ เค็มล้วนๆเลยนะ ไม่มีเลย อืม ตามสภาพแล้วครับปีนี้ ทางนี้ข้าวเหนียวนะครับนี่ ดินเค็มนะครับนี่ ว่างเลยนะครับตรงไหนดินเค็ม ถึงจะมีน้ำนี่น้ำก็เพิ่งมา ถ้ามาตั้งแต่ต้นเนี่ยอาจจะพอแก้ได้นะครับดินเค็ม นี่ครับสภาพมันจะดำๆนะก่อนนะครับนี่ ตรงนี้งามๆนะครับ ก็จะแช่น้ำ เสียเลยนะครับพื้นที่ตรงนี้ ถือว่าเสียของไปเลยเสียข้าวไปเลย เพราะเป็นแช่น้ำไปแล้ว เสียดายด้วยนะ พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นเกลือเลยนะครับนี่ขาวโพลนเลย อืม ก็ไม่ได้ข้าวนะครับเห็นเห็นนะ ทางนี้ยังเขียวอยู่เลยเนี่ย แช่น้ำจะ ข้าวล้มเนี่ย ตรงไหนงามก็ล้ม แช่น้ำ วันนี้มาบ่นให้ฟังนะครับวันนี้ อืม ทุ่งรวงทองนะครับยุคนี้ช่วงนี้นะครับ ช่วงเดือนพฤศจิกา ธันวานะครับก็เริ่มเกี่ยวกัน นะ นะทุกแปลงนะครับมีมีพื้นที่ที่เป็น ดินเกลือนะ ก็จะไม่ได้ข้าวนะ อืม รับสภาพนะครับปีนี้ มา เราไปดูแปลงอื่นๆกัน เนี่ยตรงนี้ตัดหญ้านะครับเนี่ยตัด หญ้าล้วนๆนะครับเนี่ย เนี่ยเพิ่งขึ้นนะครับเนี่ย ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะ ตอนนั้นมีหญ้าคลุมเลย ปัญหาของนาหวานนะครับถ้าเป็นนาดำเนี่ยอะไรก็ได้นะ เพราะนาดำหญ้าไม่มี อืม โอ้โหตรงนี้ยังเขียวอยู่เลย นะครับน่าจะอีกสักอาทิตย์หน้านะ นะ ตรงไหนมีน้ำก็จะดูดีหน่อย มีน้ำมากก็จะล้ม นะข้าวงามมากก็จะล้ม นะแช่น้ำไม่ได้กิน นะ ปีนี้ราคาข้าวก็น้อยนะครับ กิโลละห้าบาทหกบาท โอ้ ปุ๋ยกับแพงนะครับปุ๋ยแพงเท่าตัว แต่ราคาข้าวลดเท่าตัวเหมือนกัน นะครับ สวนทางแบบเท่าตัวทุกอย่าง นะ เอาเปรียบชาวนานะครับนายทุน อ่า เอาเปรียบชาวนาอย่างนี้ ยังสงสัยว่าเวรกรรมมันมีจริงอยู่หรือเปล่า นะครับ ตั้งข้อสงสัยต่อไป นะ ทุกปีทุกปีก็จะเอาเปรียบอย่างเงี้ยชาวนาก็จะจนอย่างเงี้ย นะครับเป็นหนี้เป็นสิน บ่นอย่างเดียวแล้วครับวันนี้ สงสัยจะไม่ขายนะครับอืมข้าว ไม่ขายให้โรงสีนะครับจะทำขายเองนะครับ หวังว่าเพื่อนๆก็จะมาสนับสนุนสนับสนุนนะครับ ลิ้นเริ่มพัน เริ่มหอบแล้ว มาสนับสนุนกันนะครับสนับสนุนชาวนา ไม่ว่าใครนะครับ ทำข้าวขายเองเนี่ย ไปซื้อให้เขาหน่อย นะลำบากเหลือเกิน นะที่สำคัญนาพวกเราอินทรีย์นะครับ ไม่มีสารพิษแน่นอน นะ ของโรงสีเนี่ยเขาเคลือบนะครับเห็นใสๆอย่างนั้นนะเคลือบยา เคลือบสารให้มันใส นะครับ อ่ะวันนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ